อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับเฮียบิ๊กในช่อง บิ๊กแบง นะครับ ก่อนอื่นเลยเฮียก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เฮียกันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเฮียนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ช่องสำรองของเฮียนะครับ ฝากเพื่อนๆกดให้ด้วยนะครับเนาะอย่ากด report นะ <laughs> นะกดให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียนะครับอ่ะที่สำคัญเลย ใครสนใจ อยากสมัครเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ต้องสมัครก่อนนะครับนะอธิบายย้ำกันอีกทีนะ สมัคร แล้วถึงจะได้ user นะครับ พอได้ user แจ้งเฮียปุ๊บเฮียจะพาเข้ากลุ่มปั๊บทันทีนะได้รู้เรื่องเลยนะครับว่า ในกลุ่มเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ เกมไหนแตกไม่แตกเกมไหนอัตราการจ่ายดีไม่ดี รู้ทันทีอ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่เกมแปดกันก่อนอ่ะไปครับ ทุนห้าร้อย ปั่นยาวๆ เอาเบสซีไปก่อนนะครับ ปั่นเรื่อยๆไปก่อนเนาะ ลูกเค ปลาครับ อุ้ย เค เจ ครับ ยังถือว่าโอเคนะเฮียว่า มาครับเคเต็มแผง โอ้โหเจ scatter โปรโอ้โห นะการวิธีการเล่นนะการดูนะ ดูลายคำนวณหนึ่งนะครับและอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือดู scatter สิบแตกวาย ไหลต่อไหมซองแดงเคครับ อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองก็คือดู scatter นะครับ ตัว scatter นะนี่อย่างนี้ มีโผล่บ้างนะครับหนึ่งตัวสองตัวนะ ถ้ามีสามตัวแล้วได้ลุ้นเนี่ย โอกาสจะเข้ามันก็สูง ไหลไหม อุ้ยมาเต็มแผงเคชิงชาบ ลอง ขยับ bet สักนิดนึง bet หกบ้างนะครับ ไปสามสิบหมุนเหมือนเดิมไป auto turbo นะครับ สองแดงครับ เคมาเต็มอีกแล้ว โอ้ยประทัด โอ้โห เจชิงชาบ อือหือเคครับ ยังได้อยู่นะ ลูกเจมาอีก ไหลต่อไหมอือหือสิบไหลต่อเคแน่นอนโอ้โหเคชิงชาบ อู้คิวเจแตกวายไกลมาก อือหือ scatter สามตัวครับ เหมือนจะนะ ดูดูทรงแล้ว เหมือนมีโอกาสเข้า แต่ถามว่าเข้าเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่มันมีแนวโน้มมาแล้วครับนั่นไงนั่นไง มีโผล่มาตลอดอย่างนี้อ่ะขยับอีกทีครับเบ็ดสิบ ไป สามสิบหมุนไปเลย ลูกสิบ อือหือ แม่ เหมือนจะเข้าเงียบ อือหือ เงียบเหลือเกิน เงียบจนใจไม่ดี โอ้โหเจสิบ อุ้ยนั่นไง ดูคิวไลท์ scatter เรียบร้อยครับ โอ้ยสี่ตัว ไหลต่อไหมอือหือ โอ้โหดูครับ กว่าจะเข้า อ่ะมาลุ้นตัวหมุนเอ้ยตัวคูณ กันก่อนแหม เสียวเสียว เวลาเข้าฟรีนะ เฮียสังเกตแล้วนะครับโอกาส ที่หมุนแล้วจะตกดำมันมีสูงกว่า สูงกว่าที่จะเข้าจริงๆเลยอันนี้จริงๆครับ ประทัดไหลต่อครับ พูดไม่ทันขาดคำก็ตกดำซะแล้ว อือหือเอไหล โอ้ยชิงชาบ อือหือซองแดง อืมลูกเคครับโอ้โหไหลเป็นน้ำเลย อือหือ โอ้โหสิบเค อือซองแดงแตกวาย ไหลไหมอือหือชิงชาบ เต็มอุ้ยประทัดเอ อือหือเคแตกวายครับ ซองแดงเอมีแน่นอน ไหลไหมอือหือ โอ้โหไหล โอเคครับ อือหือสิบ อือหือคิว อือหือสิบเค มีไหมอือหือ อ่ะ ขยับ อีกสักนิดดีไหม อือหือซองแดงครับ ขอไปเบ็ดสิบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยับอีกที อือหือสิบเต็มแผง โอ้โหลูกเอครับ อือหือสองแดงเคโอ้ยังมีคำนวณ ตลอดครับเบ็ดสิบอือหือดูครับโอ้ยไหลต่อเจแน่นอน อือหือ อือหือเคลุ้น scatter scatter มาไหม อือหือ โอ้ยแปะนอนมาโอ้โห เต็มกระดาน ลูกเคครับเบาๆสิบ มีไหม ก็ ไปเบ็ดยี่แล้วกันไป ลุ้นๆแล้วกันนะครับ วัดใจไปเลย ใจใจอยู่แล้วนะครับ อือหือสองแดง คิวแตกวาย เจไหลต่อลูกฉาบมาไหมอือหือเจสิบครับ อือหือสองแดงแตกวาย มี ลูกฉาบไหลมาสองร้อย คิว เจ เอ โอ้โหยังไม่หยุด อือหือ วายไปไกลเหลือเกิน อ่ะ อือหือ โอ้โหแปะนอนมาอีกแล้ว โอ้โห มาซื้อเลยแล้วกันนะโอ้โหกะว่าจะซื้ออยู่แล้วครับเมื่อกี้ แปะนอนมาซะก่อน ลุ้นอีกทีครับ โอ้โห อะไรเนี่ยแปะ ยังไม่ทันรอบแรก ตกดำซะแล้ว ประทัด ยังได้อยู่เรื่อยๆนะ โอ้ไปครับอย่างนี้ สิบเจเอ้ยชาบเจเอไหลต่อ ลูกชิงชาบ อือหือเค อือหือเจไหลอีก อือหือ โอ้ชักเงียบ ชักเงียบแปลกๆ โอ้โหสิบครับ โอ้โห scatter ไหลเอไหลแตกวาย ลูกเค ประทัดทองแดง ชิงชาบโอ้ยคิว ยังครับยัง ยังไม่หยุดอีกโอ้โห สองแดง โอ้โหชิงชาบไหลต่อ หัวแปะโผล่ อ่ะ เบ็ดยี่เลยครับ รัวๆไป สุดอีกแล้วครับ อืม แม่ตกดำตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไร แม่ยังไม่ทันหมุนเลยหมุนรอบแรกเองก็ตกซะแล้ว โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้หรืออยากให้เฮียเล่นแบบไหน เล่นเกมไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เฮียอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ หรือพูดคุยในกลุ่มก็ได้นะ นะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดไว้ให้แล้ว หรือทักมาคุยกับเฮียก็ได้นะ คุยส่วนตัวก็ได้นะครับ คอมเมนต์แรกเหมือนกันนะครับ มีลิงก์แล้วก็ ไลน์ แอดเรียบร้อยนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ กับช่องใหม่ของเฮียนะครับ ช่องสำรองช่องนี้นะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ